สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาเขาบอกกันครับ เราจะพามาเบิ่ง เป็นบ่อตัวนี้เป็นบ่อลูกรังเลยครับ เขามาเอาลูกรังคือมื้อนี้ รับงานลูกรังได้ครับ อันบ่หลายหรอกครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าแลนระยะทางส่ำนี้ราคานี้สิคุ้มค่าบ่ ตัวนี้เป็นบ่อลูกรังครับเฮามาเอาลูกรังในนี้ลูกรังงามเลยครับในบ่อนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกัน แต่ว่าก็บ่หลายดอกครับมื้อนี้งานลูกรังแต่ว่าก็ราคาคนละแบบครับกับ ไอ้ดินเนาะ ราคาคนละอย่างเลย เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่ามันสิคุ้มบ่กับการเฮาแล่นมื้อนี้ <laughs> สำหรับงานลูกรังครับ เพิ่งได้รับมาเมื่อวานนี่ล่ะมื้อนี้ก็เลยลงมือ บ่ฮู้ว่าสิได้ หรือ ลุบนะครับ รับมาราคากับคนละราคาอยู่แล้วครับกับ งานดิน เดี๋ยวจะบอกว่าราคาเท่าใดราคาระยะทางเท่าใดเดี๋ยวเบิ่งไปนำกันนะครับเบิ่งไปนำกันไปเลย ใครสนใจก็ทักด้วยครับ ลูกรังสวยๆราคาเป็นกันเอง ลูกรังเฮา งามครับ ระยะทางก็น่าจะอยู่ประมาณจัก2 โลกว่าๆครับที่เฮาแล่นกันไปนี่ เที่ยวละ350ที่รับมาได้ครับ350แต่ว่าผมก็ว่าน่าจะไหวอยู่ครับระยะทางส่ำนี้ แต่ว่าคือในระยะทางนี้ยังบ่ทันได้วัดเลยครับเดี๋ยวถาวัดไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวสิพาวัดไปพร้อมๆกันเลยว่ามันสิได้จักโลแต่ว่าผมกะไว้ประมาณ2 โลกว่าหรืออาจจะเกินนั้นก็ได้ครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่า สิอยู่เท่าใดดอก เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันเลยนะครับเที่ยวนี้ละเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลย นี่ครับลูกรังงามๆครับใครสนใจอยากได้ก็ทักได้ครับติดต่อมาได้ ในเขตนี้เบิ่งระยะทางไปนี่ ครับลูกรัง แดงเลยเม็ดสวยพร้อมครับ ใส่ให้แบบเยอะๆอีก นี่คือเจ้าของเพิ่นเอาลูกรังล้วนๆครับใส่ถนน เขาสวนเพิ่น กับไอ้อิหยังก็ใส่ตามบ้านนี่แหละครับเพิ่นต้องการลูกรัง เลยสั่งเอาแบบ พิเศษพิเศษแน่ขอเป็นลูกรังบ่ปนอย่างอื่นบ่เอาดินปนครับเพิ่นว่า จัดให้ตามคำขอคือเก่า ใส่ให้แบบเยอะคือกัน คุ้มค่าราคาเงินครับ ราคาเพิ่นที่เพิ่นจ้างเฮาคือกันนั่นใส่ให้ เริ่มหายากได้ครับลูกรังคู่มื้อนี้ แต่ก่อนนี่เอาอยู่ไสก็ได้ครับแต่ว่าทุกมื้อนี้มันเป็น การเกษตรมาหลายครับพวกปลูกมัน ปลูกกันนี่ครับเยอะเพิ่นก็เลยเริ่ม บ่อยากจะให้ขุด หลายแหละครับเพราะว่า เอาเพิ่นเอาไว้ปลูกมันเนาะสำหรับพื้นที่ที่มีลูกรังมีหยังก็เลยได้หาบ่อแบบ นี่เพิ่นครับไม้กิโลเฮาตั้งไว้ศูนย์ว่ามันสิไปฮอดหน้างานแล้วที่เท่าใดเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันล่ะครับไปนำกันเลยเฮา แต่ว่าบ่อเฮาอยู่ใกล้ถนนอยู่ครับ ออกนิดเดียวก็ออกถึงถนนคอนกรีต ถนนใหญ่พร้อม เบิ่งกันครับว่ามันสิคุ้มบ่ที่ตามที่ผมบอกแล้วครับระยะทางแต่ว่าบ่ทันได้วัด ผมคิดว่าน่าจะอยู่จัก2โลกว่าที่ว่าเด้ครับ ขาเดียวเด้ครับบ่ว่าไปกลับเด้ แล้วก็ราคา350มันสิคุ้มบ่ <laughs> ลองเบิ่งครับมื้อนี้ แต่ว่าถ้าเป็นดินเนาะครับธรรมดาดินก็อยู่แค่200กว่าบาท220ครับถ้าดินเด้ แต่ว่าเราก็บ่ได้แล่นไกลหาดินไกลแต่ดินลูกรังมันต้องหา เฉพาะจุดนะครับเพราะว่ามันเริ่มหายากเนาะเพิ่นบ่อยากให้ขุด อันนี้แล้ว น้อยนักน้อยหนาครับเพิ่นสิให้เปิดบ่อลูกรังได้แต่ว่าตัวนี้บ่อตัวนี้ก็จะเป็น ของลูกรังนะครับ เวลาเอาดินก็ต้องมาขุดอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าเพิ่นต้องการเป็นที่ หน้า แต่ว่าลูกรังมันอยู่ข้างบน ดินก็ไว้ขุดที่หลัง ได้สองต่อครับตัวนี้บ่อตัวนี้เด้ มีดินก็เอาด้านดินครับมีลูกรังก็เอาลูกรัง ได้สองต่อแต่ว่าต่อไปอาจจะได้เอาสต็อกไว้ได้ครับลูกรัง มันเริ่มยากเนาะมันเริ่มหายาก เอาไปขายหน้าฝนนี่ ต่อไปว่าเด้ พองานลูกรังนี่ก็เริ่มยากหายาก เวลาคนซื้อ แล่นหาบ่อกันก็แบบสนั่นเอื้อนเลยครับต่างคนต่างหาทีมงานโลด บางคนก็รับงานมาแล้วบ่มีบ่อก็มีครับ ออกมานี่ว่าถ้าถึงโลเลยครับ ระยะทางที่มา เดี๋ยวสิ ถ่ายเบิ่งจนฮอดพู้นแหละครับ ฮอดจุดลงเลย ในการคำนวณของผมมันสิตรงบ่ ว่า2โลกว่าหรือมันสิ3โลกว่าเท่านั้นล่ะ ในความคิดว่ามัน2โลกว่าแล้วครับ ระยะทาง โอ้ยสั่นจังเนาะ ถึงทางเขาแล้วครับของที่เรามาลงกัน ไปนี้เลย กี่มาลงนี่คนละเที่ยวครับ ทางออก อยู่ข้างในรถไถเป็นยืนหาแล้ว3โล โอ้3โล4 3โล5ครับ <laughs> ขาดคะเนไปผิดขนาดเลยผมคิดว่ามันจะอยู่ประมาณ2โลกว่าโอ้ไกลเติบครับ เป็นไดครับคิดว่าคุ้มหรือบ่คุ้มกับเที่ยวแล่นกันนี่เที่ยว350แต่ผมคิดว่าน่าจะ ได้ครับถือว่าโอเคอยู่หรอกเนาะ โอ้เพิ่นเอาเขามาใส่นี่ครับถนน เข้าไป เพิ่นเคยเอามาใส่อยู่เด้ครับลูกรังแต่ว่ามันยังบ่ทันพอนะเพิ่นเลยเอามาลงอีก เวลาฝนตกมานี่น้ำขังครับถนนเพิ่นทางเข้าบ้านเข้าสวนเพิ่น นี่บ่ลงไปฮอดหั่นบ่ มันจะลงไปฮอดต่อกันบ่
ท่านฮอดแล้วก็จักสามรถแล้วว่า
จังเอาเข้าในบ้านบ่ ทางเข้าสวน ครับโอเคครับเดี๋ยวจะพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ